แม้จะไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวา หากแต่การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเปาโล ดิบาล่าในสีเสื้อ อาร์ เอส โรม่าท่ามกลางแฟนบอลเกือบ หนึ่งหมื่น คน กลับอบอุ่นและทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อครับสำหรับดิบาล่าหลังยุติช่วงเวลา เจ็ด ปีกับยูเวนตุส เขาก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่หลายสัปดาห์ทว่าท้ายที่สุดหมอนี่ตัดสินใจเลือกซบหมาป่ากรุงโรมแบบไร้ค่าตัวในตอนจบ ประเด็นน่าสนใจคือการมาของดิบาล่าปลุกกระแสสร้าง impact นอกสนามให้โรม่าได้ไม่น้อย จะทั้งสโมสรถึงขั้นเสนอเสื้อหมายเลขสิบในตำนาน ให้เปาโลสืบทอดต่อจากฟรานเชสโก ตอตติ ทั้งที่ ห้า ปีมานี้เสื้อตัวดังกล่าวถูกเว้นว่างมาตลอด ถ้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับผม ผมยินดีมอบเสื้อหมายเลขสิบของโรม่าให้เขา ครั้งหนึ่งตอตติออกมากล่าวยกเสื้อให้ดิบาล่าเองเลย อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับเกียรติสูงสุด หากแต่สิ่งนั้นก็มาพร้อมกับความกดดันขั้นสุดเช่นกัน และแล้วดิบาล่าไม่ขอรับเสื้อเบอร์สิบครับ เขาตัดสินใจเลือกหมายเลข ยี่สิบเอ็ด อันเป็นเบอร์เดียวกับที่รับใช้อาร์เจนตินาลงเล่นกับโรม่าแทน สิ่งสำคัญคือการไม่ลืมว่าใครเป็นคนสุดท้ายที่สวมใส่เบอร์สิบ นี่คือเบอร์แห่งสัญลักษณ์ที่โรมานิสต้าทุกคนให้ความเคารพ เปาโล ดิบาล่าให้เหตุผลที่เขาไม่ขอรับเบอร์สิบไว้แบบนั้น เอาล่ะตัวเลขหลังเสื้อก็เรื่องหนึ่ง หากแต่ความ popular ของเปาโลยังไม่จบแค่นี้ มีการเปิดเผยว่าเพียงสัปดาห์แรก ดิบาล่าก็สร้างปรากฏการณ์ทุบสถิติขายเสื้อเยอะสุด ภายในวันเดียวของคริสเตียโนโรนัลโดลงอย่างราบคาบ ย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด หลังย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับยูเวนตุส เซียเซเว่นเคยทำไว้ที่ ห้าแสนสองหมื่น ตัวภายใน หนึ่ง วัน ทว่าดิบาล่าทำลายสถิติดังกล่าวพร้อมกับสร้าง record ใหม่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน ตัวเลยทีเดียวครับ ถึงตรงนี้ที่ตอกย้ำกระแสดิบาล่า fever สุดๆ คือไม่กี่ชั่วโมงก่อนณจัตุรัสโคลอสเซียม สถานที่สำคัญแห่งกรุงโรม มีการเปิดตัวเปาโลดิบาล่าต่อหน้าสาวกหมาป่าครั้งแรกอย่างเป็นทางการ และการต้อนรับนักเตะใหม่ของแฟนบอลโรม่าครั้งนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เหล่าโรมานิสต้าออกมารวมตัวณจัตุรัสโคลอสเซียมเกือบหมื่นคน พวกเขาช่วยกันสะบัดธงร้องเพลงประจำสโมสร เพื่อเป็นการต้อนรับดิบาล่าอย่างอบอุ่น ไม่บ่อยครับที่เหล่าโรมานิสต้าจะพร้อมใจกันทำอะไรบางอย่าง ให้นักเตะใหม่สักคนได้ทรงพลังขนาดนี้ สลับไปฝั่งดิบาล่า เจอซีนอารมณ์เข้าไป หมอนี่ถึงกับนั่งกอดเข่า สายตามองแฟนบอลตรงเบื้องหน้าอยู่พักใหญ่ ไม่รู้วินาทีนั้นดิบาล่าคิดอะไรอยู่นะ แต่ด้วยความเป็นไปทั้งหมดต้องบอกว่าน่าปลื้มใจแทนเจ้าตัวไม่น้อย แม้ครั้งหนึ่งจะเคยเป็นนักเตะคู่แข่งร่วมลีก แถมที่ผ่านมาก็แทบไม่มีความข้องเกี่ยวใดๆกับหมาป่ากรุงโรม หากแต่การเลือกซบโรม่า ผู้คนที่นั่นกลับมอบความรัก และให้ความสำคัญกับดิบาล่า ตั้งแต่วันแรกที่สวมยูนิฟอร์มสีเหลืองแดง ถึงตรงนี้สำหรับดิบาล่าหากว่าโดย story นอกสนามกับโรม่า ต้องบอกว่า perfect เลยครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นและผลงานในสนาม ว่าท้ายที่สุดเขาจะก้าวขึ้นเป็นเจ้าชายหมาป่าคนใหม่ได้ไหม ในฐานะที่ชื่นชอบเปาโลดิบาล่าเป็นการส่วนตัว เอาเป็นว่าเราจะรอดูท่าดีใจโคตรเท่ของนาย ในสีเสื้อหมาป่ากรุงโรมนะ